รู้จักตัวเองช้าไปมันผิดไหมนะครับ สวัสดีครับกับ Unicapsule Podcast ที่มาแชร์ประสบการณ์และองค์ความรู้ในรั้วมหาลัย EP นี้เราจะมาคุยกันว่ารู้จักตัวเองช้าไปมันผิดไหมนะครับจะผิดไหมถ้าเราเพิ่งมารู้ตัวเองว่าตัวเองชอบอะไร หรือว่าตัวเองไม่ชอบอะไร ตอนใกล้จะเรียนจบแล้ว บางคนเรียนจบประมาณปี 3 เทอม2เพิ่งมารู้ปี 4 เทอม1เพิ่งมารู้ หรือว่าจนรับปริญญาเรียบร้อยแล้วเพิ่งมารู้ว่าไม่อยากทำงานด้านที่ตัวเองจบมาเลยอะไรเงี้ยซึ่งใครที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่ลองฟังคลิปนี้ให้จบนะครับผมมีเรื่องอยากจะแชร์เยอะมากเพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่ทำงานไม่ตรงกับสายที่เรียนนะครับมาเรามาดูข้อมูลกันก่อนดีกว่าผมก็ไปเตรียมข้อมูลมาให้เป็นงานวิจัยนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าบทความที่ดีเลยนะครับมาขอบคุณข้อมูลจากทาง LinkedIn นะครับข้อมูลจากทาง LinkedIn ในปี 2025 ระบุว่าคน Gen Z เกือบ 50% นะครับเปลี่ยนสายงานภายใน 2 ปีแรกหลังเรียนจบเพราะสิ่งที่เรียนไม่ตรงกับสิ่งที่อยากทำอันนี้ผมเห็นด้วยมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงมากๆนะว่าปัจจุบันนะครับอาชีพเนี่ยมันมีเยอะมากแล้วอาชีพที่มันทำเงินได้เยอะหรืออาชีพที่เราอยากทำเนี่ยบางทีก็ไม่มีสอนซึ่งเยอะกว่าแน่นอนเพราะว่าการศึกษาเรามันไม่ได้อัปเดตอย่างปัจจุบันเข้าใจไหมคณะต่างๆกว่าจะออกหลักสูตรกว่าจะงอกหลักสูตรมาทุกอย่างโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วอ่ะมันก็ไปไม่แปลกที่แบบเราจะอยากทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ซึ่งมันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราจบมานะครับไม่แปลกเลยงานวิจัยจาก University of Kent นะครับระบุว่านะครับ 61% นะครับของนักศึกษารู้ตัวว่าอยากเปลี่ยนเป้าหมายตอนตัวเองเรียนปี 3 หรือปีสุดท้ายของมหาลัยนะครับแล้วบอกอีกว่าคนที่ยอมเปลี่ยนหรือยอม drop นะครับตอนรู้ว่าตัวเองอ่ะไม่ชอบคณะนี้แล้วเนี่ยมักมีความสุขกับอาชีพที่ตัวเองทำมากกว่าด้วยนะครับในระยะยาวก็คือคนที่แบบยอม drop แบบยอมเสียเวลาแต่ว่าก็เข้าใจนะบางคนก็คือบางทีก็มันค่าใช้จ่ายเนาะบางทีเราเรียนมหาลัยมันมีค่าใช้จ่ายนะครับคือบางทีเราไม่สามารถเลือก drop ได้นะครับแต่บางคนที่สามารถมีโอกาสเลือก drop ได้เขาก็เลือกไปเรียนในคณะที่เขาอยากเรียนแล้วก็มีความสุขในระยะยาวอันนี้ก็เห็นด้วยมากๆนะครับถ้าใครมีโอกาสนะครับ แต่บางคนมันไม่ใช่ไงระบบการศึกษาไม่ได้สอนให้เราเจอตัวเองเร็วอันนี้นะครับเป็นงานวิจัยของทาง SCBEIC นะครับพบว่า 60% ของนักศึกษาจบใหม่นะครับในไทยทำงานไม่ตรงกับที่เรียนภายใน 5 ปีแรกเพราะระบบการศึกษามักเน้นตามระบบมากกว่าความชอบของแต่ละบุคคลอันนี้อย่างที่บอกเลยอย่างที่เราคุยกันนะครับว่าจริงๆเนี่ยการเรียนนะครับในมหาลัยเนี่ยมันไม่ได้ให้เราได้รู้ตัวเองหรือรู้จักตัวเองมากเท่าที่ควรเลยเพราะมันเป็นระบบที่ใครก็ไม่รู้คิดออกมาแล้วก็มาบอกให้เราทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับคือผมถึงบอกอย่างนี้นะอันนี้คือสรุปเลยแล้วกันการที่เราเนี่ยรู้ตัวเองช้าเนี่ยคุณยังดีกว่าหลายๆคนที่ไม่รู้ตัวเองตอนนี้ด้วยซ้ำบางคนยังไม่รู้ด้วยตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไรก็ต้องค้นหาต่อไปเรื่อยๆถ้าคุณรู้ตัวเองแล้วเนี่ยไม่ว่าจะช้าหรือเร็วดีทั้งนั้นแล้วมันทันแน่นอนไม่มีทางช้าไปเราเริ่มใหม่ได้เสมอแล้วผมเนี่ยขอแชร์ประสบการณ์โดยตรงเลยนะคืออย่างนี้ผมเนี่ยเป็นคนที่จบมาเนี่ยไม่ตรงสายผมจบมนุษย์อิงด้วยเกียรตินิยมเลยนะครับณปัจจุบันผมทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมนุษย์อิงหรือมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษเลยทั้งสิ้นอ่ะแน่นอนผมได้ใช้ที่ภาษาอังกฤษนิดๆหน่อยๆเอามาในการทดหาความรู้เราซึ่งไอ้ภาษาอังกฤษตรงเนี้ยมันฝึกฝนได้ ไม่จำเป็นต้องไปเรียน4ปีนะครับผมก็เคยพูดเอาไว้ในหลายๆคลิปนะครับแล้วผมเนี่ยส่วนตัวผมนะผมเนี่ยรู้ตัวเองว่าผมไม่ได้ชอบคณะมนุษย์อิงตั้งแต่ผมเรียนปี1แล้วตั้งแต่ผมเข้ามหาลัยนี้แหละแต่ว่าคือที่ผมเข้ามาเรียนมหาลัยเนี้ยหรือที่ผมเข้ามาเรียนคณะนี้ด้วยเนี่ยเพราะว่า1เอาตรงๆนะมันถูกคือที่บ้านก็ไม่ค่อยมีตังค์ตอนนั้นเนาะ2คณะมนุษย์อิงเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยผมคิดว่าผมเอาภาษาเนี่ยเอาไปต่อยอดสิ่งที่ผมชอบได้หลังจากที่ผมเข้ามาเรียนคณะนี้ใช่ไหมมาเรียนตอนนี้ระหว่างนั้นนะผมก็เก็บ port เก็บอะไรไปเรื่อยนะพอผมรู้ตัวเองแล้วใช่ไหมคืออย่างที่บอกไงว่าเราไม่ได้มีตังค์เราไม่สามารถ drop ได้เราไม่สามารถย้ายคณะได้เพราะฉะนั้นพอเราไม่สามารถย้ายคณะได้เราไม่สามารถ drop ได้เราไม่สามารถจ่ายค่าเทอมทิ้งเปล่าๆได้ผมก็ต้องทนเรียนแล้วผมรู้แล้วผมไม่ชอบเนี่ยผมก็ทนเรียนจนจบแหละครับแล้วก็ระหว่างที่ทนเนี่ยเราก็ทำสิ่งที่เราชอบไปด้วยค้นหาไปด้วยพอเรารู้เสร็จปุ๊บเราเริ่มเก็บ port เสร็จปุ๊บพอเราเรียนจบปุ๊บเราก็ไปทำงานสิ่งที่เราชอบเลยจบง่ายๆไม่ได้แบบว่ามานั่งยึดติดว่าฉันจบมาสิ่งนี้ฉันต้องทำงานสิ่งนี้ไม่เลยแล้วการรู้ตัวเองช้าดีกว่าไม่รู้ตัวเองเลยครับอันนี้พูดเลยอันนี้สรุปง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่บางทีเนาะคุณเรียนไปยันปี3ปี4แล้วแล้วคุณเพิ่งมารู้ว่าฉันเพิ่งมารู้ว่าฉันชอบสิ่งนี้ฉันเพิ่งมารู้ฉันนั่นน่ะเฮ้ยถ้าคุณมีโอกาสคุณมีทุนทรัพย์คุณ drop ได้คุณมีเวลาเวลานี้ก็ถือว่าทุนทรัพย์เหมือนกันคุณพ่อคุณแม่ยังไม่ได้แก่มากยังส่งคุณเรียนได้คุณ drop เถอะมันไม่ได้ไอการเสียเวลาแค่ 2-3 ปีตรงนั้นอะกับทั้งชีวิตของคุณอะไม่ต้องห่วงมันคุ้มกว่าอยู่แล้วถ้าคุณมีงบประมาณคุณมีทุนทรัพย์จะย้ายได้ย้ายเลยแต่ต้องรู้นะว่าย้ายไปคือชอบแน่ๆนะถ้ายังไม่รู้ก็ไม่จำเป็นต้องย้ายก็เรียนให้มันจบไปแล้วไปค้นหาเอาในตอนหลังเรียนจบผมบอกเลยชีวิตมหาลัยมันเป็นแค่ยังไม่ได้เรียกว่าจุดสตาร์ทด้วยซ้ำเพราะชีวิตมหาลัยจริงๆมันยังไม่ได้มีอะไรที่ในโลกความจริงมีโลกความจริงมันซับซ้อนแล้วก็มีวิธีอีกเยอะมากในการหาเงินนะครับมันไม่ได้ถูกจำกัดไว้แค่ในโลกมหาลัยอ่ะต่อแล้วกันแต่ถ้าบางคนที่บอกว่าฉันไม่มีทุนทรัพย์พ่อแม่ก็แก่แล้วกู้ยังต้องกู้มาเรียนเลยจะไป drop อะไรแล้วเพิ่งมารู้ตัวเองชีวิตคือจบแล้วจริงไม่ใช่ผมเองก็เป็นแบบคุณ เพราะฉะนั้นเรียนให้จบเอาให้จบจบเสร็จปุ๊บไปลุยเลยแล้วระหว่างเรียนเนี่ยเก็บ port สิ่งที่ตัวเองชอบไม่ว่าคุณจะชอบเรื่องของการตัดต่อแต่สมมติคุณเรียนเภสัชแต่คุณชอบตัดต่อคุณอาจจะเอา2อย่างนี้ผนวกกันก็ได้อาจจะเป็นคนที่ทำคลิปสอนก็ได้คืออยู่ท้ายที่สุดอะวิธีในการหาเงินในโลกปัจจุบันมันเยอะซะจนเราไม่มีกรอบแล้วอะไม่ต้องห่วงเลยว่าช้าหรือเร็วอะไรมันไม่เกี่ยวเลยคุณอาจจะหาเงินได้ณตั้งแต่วันที่คุณเรียนอยู่เลยก็ได้แล้วบางคนก็บอกอ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการรู้จักตัวเองกับการหาเงินสุดท้ายสุดเราอยากรู้จักตัวเองเพื่อเราจะรู้ว่าเราเก่งอะไรแล้วพอเรารู้ว่าเราจะเก่งอะไรเพื่อเราจะรู้ว่าเราต้องไปทำอะไร หรือว่าเราทำอะไรก่อนแล้วเราจะรู้ว่าเราเก่งอะไรเราก็จะได้ไปหาเงินกับสิ่งนั้นไงสุดท้ายมันก็คือการเลี้ยงชีพถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกมันไม่สายไปหรอกนะครับอันนี้จริงๆเลยถ้ารู้ตัวเองอ่ะดีกว่าคนที่เขาไม่รู้ตัวเองอีกตั้งเยอะนะครับก็ EP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันได้ทั้งข้อมูลนะครับแล้วก็ได้ทั้งความคิดเห็นส่วนตัวของผมไปนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยกด Subscribe ไว้กดติดตามกดแชร์อะไรก็ได้ฮะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเพราะว่าทำมันเนี่ยมันไม่ได้อะไรเลยนะครับมันจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่แต่ว่าเราอยากทำอันนี้ก็เป็นสิ่งเป็นงานอดิเรกที่ผมอยากทำแล้วก็อยากจะให้งานอดิเรกเนี้ยกลายเป็นอาชีพที่มันทำเงินได้อีกหนึ่งอาชีพนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนผมจะพยายามหาข้อมูลความรู้ประสบการณ์อะไรดีๆเงี้ยมาแชร์ให้ตลอดนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ไว้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ